ไม่ได้เตียง
สวัสดีครับ ผม Bundit Ungrangsee วันนี้ก็พามาเที่ยวที่วิวบ้านของผมนะครับ เป็นไงล่ะ สวยไหม นี่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับแล้วอยู่ใกล้ ตัวเมืองมากๆเลยแบบว่าขับรถไป 5-10 นาทีก็ถึงสีลมแล้วนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเนื่องจากผมไม่ค่อยอยากจะแบบมาบังวิวอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เลยแบบว่าเราพูดกันแค่ข้างๆอย่างนี้ดีไหมครับ <laughs> เอาอย่างเงี้ย สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้ให้คอนเทนต์แบบนี้นะ เนี่ยไม่อยากจะเกรงใจไม่อยากพังวิวอ่ะเกรงใจพวกคุณอ่ะ <laughs> เอาไหมโอเคเดี๋ยวค่อยๆเลื่อนเข้ามาดีกว่านะแบบว่าแบบไปเป็นแบบแนวแบบว่ามีความคือลึกลับนิดหน่อยนะครับวันนี้ให้คอนเทนต์กันแบบนี้เลยแล้วกันนะครับให้ความรู้กันโอเควันนี้เรื่องอะไรดีเรื่องเปลี่ยนวาจาเป็นประกาศสิทธิ์แล้วกันนะครับทำยังไงที่จะทำให้ คำพูดของเราเนี่ย มีผลอย่างแรกมีผลกับตัวเองโอเคสำคัญนะครับก็คือ ทำยังไงเราเนี่ยจะต้องระวังคำพูดของเรา เวลาเราพูดเนี่ยให้เราพูดถึงอนาคตที่เรากำลังเป็น always speak โอเค ทุกครั้งเนี่ยให้คำพูดของคุณเนี่ยพูดถึงสิ่งที่คุณอยากจะเป็นในอนาคตพูดถึงสิ่งในอนาคตที่คุณอยากจะเกิด เคล็ดลับก็คือนี้พูดภาษา ของ คนที่เป็นแบบนั้นแล้วเข้าใจป่ะ ถ้าใครเป็น billionaire แล้วเป็นเศรษฐีแล้วพูดภาษาที่เศรษฐีคุยกันพูดกันคนพวกนั้นจะไม่คุยพูดเรื่องคำว่าหนี้คำว่า คำอะไรที่มันแบบไม่สำเร็จล้มเหลวเขาไม่ใช้คำพวกนั้นนะเขาใช้คำว่าความท้าทายความสนุกความมันความ คุยกันเรื่อง10 ล้าน100 ล้านนะครับตัวผมเองนี่ก็คือตอนนี้ก็แบรนด์มูลค่าเป็นพันล้านแล้วก็แบบ สบายๆนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังวางแผนเป็น10 เท่าอยู่นะครับ มันจะสนุกมากเลยคุณจะได้ยินคำออกจากปากของผมคุณสังเกตไหมคุณฟังวิดีโอของผมเนี่ยคุณจะได้ยินคำออกจากปากของผมประเภทที่ว่าสนุกมัน มีความสุขนะครับแล้วก็ไม่เคยผมคุณคำว่านี่ออกจากปากผมน้อยมากคุณไปเช็คเลยวิดีโอของผมแต่ละอันนี้จะไม่มีคำพวกนี้เลยจะไม่มีคำว่าล้มเหลวจะไม่มีคำเพราะมันไม่ได้อยู่ใน vocabulary หรือมัน ในพจนานุกรมของผมไม่มีคำนี้แล้ว มันส่อให้เห็นอะไรรู้ไหมผมแบบว่าอยู่กับคนเก่งๆมาเยอะคนสำคัญสำเร็จของโลกมาเยอะเนี่ยผมรู้ว่า เขามีพจนานุกรมคนละเล่มกับพวกที่ล้มเหลว นะครับอย่างนโปเลียนโบนาปาร์ตนะครับนโปเลียนที่เป็นแบบจักรพรรดิฝรั่งเศสเขายังบอกเลยว่าคำว่าล้มเหลวมีอยู่ในพจนานุกรมของคนโง่เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องเปลี่ยนพจนานุกรมคุณให้ vocabulary พูดเฉพาะสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะที่คุณจะให้มันเกิดในอนาคต winner นะครับ winner ในชีวิตผู้ชนะในชีวิตเนี่ย จะพูด ในสิ่งที่เขาต้องการให้เกิด เขาจะไม่มาบอกว่ามาดูความจริงตอนนี้เด้ว่ามันเป็นยังไงแล้วก็เราก็ตามความจริงแบบนั้น no นี่คือ loser ไอ้พวก loser พวกพี่แพ้ คนแต่พวกนั้นจะชอบขายไอเดียให้คุณบอกว่า ฉันเป็นคนที่มองโลกตามความเป็นจริง คนพวกนั้นคือคนที่แบบว่าไม่ค่อยสำเร็จเท่าไหร่คุณสังเกต คนที่มองโลกตามความเป็นจริง ไม่ค่อยสำเร็จเท่าไหร่ แต่คนที่บอกว่าฉันต้องการสร้างโลกอีกแบบนึง ฉันต้องการสร้างโลกแบบนี้ ฉันต้องการแบบนี้แบบนี้ ผมเป็นคนแบบนั้นเลย ผมบอกเลยว่าตั้งแต่อายุในเป็น teenager เป็นวัยรุ่นเนี่ยผมตั้งใจเลยว่าผมไม่ชอบเห็นไม่ชอบโลกแบบที่มันเป็น ไม่ชอบโลกสิ่งแวดล้อมที่ผมเจออยู่ ผมต้องการสร้างโลกใหม่ของผม ผมต้องการสร้างความจริงขึ้นมาที่ประเทศที่ บัณฑิตเป็น conductor ที่คุมวงฝรั่ง คนไทยคุมวงฝรั่งนี่คือความจริงอันใหม่ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเป็นคนแบบนั้น คนที่สร้างความจริงอันใหม่สตีฟ จ็อบส์ก็เป็นคนแบบนั้นเขาก็สอนเรื่องนี้แต่ไม่ค่อยมีใคร get หรอก ไม่ค่อยมีใครเข้าใจ แต่ผมจะบอกคุณเลยนะ คน loser มองโลกรอบๆ แล้วก็บอกว่าฉันมองโลกตามความเป็นจริง แต่คนที่สำเร็จจริง ๆ คือเขามองโลกตามจินตนาการของเขาฉันบอกว่าแล้วเขาก็ใช้ภาษาอีกแบบหนึ่ง เขาใช้ภาษาที่พูดถึงสิ่งที่ต้องการให้เกิดตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้น train ตัวเองให้ใช้คำพูดให้เป็นประกาศสิทธิ์นะครับ โอเค วันนี้ก็ นอกจากได้คอนเทนต์ดีๆแล้วนะครับ ได้วิวสวยๆนะครับอ้ออย่าลืม ผมมี ถ้าคุณยังไม่มีนะครับ วาจาเปลี่ยนวาจาเป็นประกาศสิทธิ์ชุดนี้มันเจ๋งมากบอกตรงๆ เปลี่ยนวาจาเป็นประกาศสิทธิ์เซ็ตเนี่ยตอนนี้ก็ยังราคา ไม่ถึงพันนะครับ น่าจะแล้วก็ลดราคาตามที่เพจของผมที่ช็อปของผมนะครับ bundit.org/shop นะครับ ตอนนี้ช็อปของผมก็แบบ ถล่มทลายอ่ะคนสั่งเข้ามาตลอดเวลานะครับ แล้วทีมงานของผมก็แบบตอนนี้ก็แบบว่าฟิต ชอบการขายของให้ลูกค้ามาก คนถามเข้ามา inbox เขาก็ตอบกัน อย่างสนุกสนานนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมันเป็น โอกาสที่ดีที่คุณจะได้ช่วงปีใหม่เนี่ยเริ่มที่พอคุณกำลังมีพลังสร้างอะไรใหม่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนวาจาของคุณเป็นประกาศสิทธิ์พูดในอนาคตนะครับ อย่าลืม แล้วก็เราเจอกันนะครับครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ แหมยังกับอยู่ <laughs> ยังกับอยู่ปารีส ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
Media. Media.
สวัสดีครับทุกคน ถ้าชอบความรู้ที่ผมให้ไปนะครับ ถ้าช่วยคุณได้นะครับ ผมมีความรู้อีกเยอะแยะมากมายนะครับ ที่อยากจะมาแบ่งปัน อยากจะให้ทุกคนได้มีชีวิตที่มั่งคั่งแล้วมีความสุขนะครับ แล้วก็เป็นแสงสว่างให้กับประเทศไทยนะครับ อย่าลืมกด subscribe นะครับ กด subscribe เพื่อที่จะติดตามนะครับ จะมีวิดีโอคอนเทนต์ดีๆ ให้พวกคุณได้เสริมพลัง กันทุกๆวันนะครับ